สวัสดีครับ ท่าน คุยกันยามบ่าย กับลุงชาติ เปิดเพลง <laughs> ชะตาชีวิตในช่วงนี้แต่ละคน กำลังดิ้นรนกันน่าดูเลย ใครเป็นอะไรบ้าง เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะ มันร้อนมากแล้วก็ มันก็มันหนาวมากแล้วก็ร้อนมากกลางคืนเย็นเย็น พอตกกลางวันเริ่มร้อน สวัสดีครับใครที่เข้ามามาฟังมาคุยกันยามบ่าย ปรึกษาหารือกับดวงชะตาชีวิต กินข้าวกันยังอะ เดือนนี้นะใครดวงใครตกราหูนะ ลุงแนะนำนะให้รีบไปจัดการ ชะตาชีวิตจะได้ดีขึ้น ตก ย่างเข้าราหู ย่างเข้า คอขาด ลุงเปิดไอ้ นี่ให้ดู นี่ ดวงคนไม่เหมือนกันจริงๆนะ อย่าชะล่าใจนะครับนะชีวิต เห็นไหมนี่ <laughs> โกแกลงกงแกลกแกลก บายบายนิดนะ ผู้หญิงกับผู้ชายนับไม่เหมือนกันนะ ตอนนี้ตอนกลางคืนมันหนาวนะหนาวมาก พอกลางวันมันก็ ร้อนอีก ตอนนี้บ่ายโมงแล้ว ทานข้าวไม่ตรงเวลา ระวังนะครับใครทานข้าวไม่ตรงเวลากรดไหลย้อนเล่นงานเอา มาเรียนรู้ดูกันครับ ดวงอายุนี่ คุยกับลุงชาติช่องลุงชาตินี่ เรียนรู้กันไป <coughs> ผู้หญิงเนี่ยนับ ลุงขอเตือนนะแนะนำเลยนะว่า ผู้หญิงนับไปทางซ้ายนะผู้หญิง เลขหนึ่งเจดี <coughs> ผู้ชายก็ไปทางขวา ใครที่ดวงไม่ดีนะ กำลังมีเรื่องมีปัญหาพวกนี้นะ ไปเถอะครับนะไปสะเดาะเคราะห์สืบชะตาปล่อยนกปล่อยปลา ใครที่ติดสินบาทสินบนก็แก้บน เราแก้บนเราทำอะไรให้ให้มันดีขึ้น ไอ้ประเภทแบบเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปนะ บรรลัยทุกคนนะ <laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปนะ ไม่ว่างไม่มีเวลา หาเวลาไปครับไปแก้สินบาทแก้สินบนไป ไปบวชพราหมณ์บวชพระบวชอะไรก็ไปได้ บางคนถ้าว่างอะครับ ถ้าคุณว่างเนี่ย บางคนนะ ไปธุดงค์กันได้พระเขาออกธุดงค์กันเนี่ย หรือเข้าป่าปริวาสกับเขาก็ได้ถ้าเราไม่ได้เป็นพระเราก็เข้าได้เขาจะมีแบ่งโซนของญาติโยม นะของโยมกับของของพระของชีเขาก็แบ่งกันนะ เราก็อย่าไปเข้าเขตเขาเรียกอะไร เขต เขตพระเขาอะนะ เราก็อย่าเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับเขา เราก็อยู่ในเขตของ ของ อุบาสกอุบาสิกา นะช่วงนี้ก็ปริวาสกัน บางแห่งบางวัดเขาก็ธุดงค์ ออกธุดงค์กันแล้วเนี่ย ก็จะมีอย่างที่ลพบุรีจังหวัดลพบุรีก็จะมีวัดเจริญธรรมถ้ำภูตองเนี่ย วัดนี้เขาจะออกพรรษาเขาก็จะออกธุดงค์กัน นะ พระภิกษุสงฆ์ที่บวชได้ สามพรรษาหรือห้าพรรษา เขาจะให้ออกธุดงค์กัน ก็ขึ้นอยู่กับอุปัชฌาย์นะ เขาอนุญาตไหม ถ้าเขาอนุญาตก็ออกได้ แต่ก่อนออกก่อนออกธุดงค์มันต้องเรียนนะ ต้องต้องฝึกฝนก่อน ข้อวัดธุดงค์ทั้งหมด สิบสาม ข้อ ถ้าคุณทำได้ แน่ๆเลยเนี่ย ออก ออกธุดงค์เนี่ยนะ พระที่ออกธุดงค์เนี่ย เขาไม่รับเงินหรอก ไม่รับเงิน ไม่รับปัจจัย การถวายน้ำ ถวายปัจจัยนี่ต้องดูนะครับ บางคนนะ อยากจะทำบุญเห็นพระธุดงค์เดินริมถนนนั่นนะ คุณดูให้ดีนะ พระธุดงค์ที่เดินริมถนนเนี่ย ที่เขาธุดงค์จริงๆนะ ไม่ใช่ไอ้พระธุดงค์โบกรถนะ ไม่เอานะ พระธุดงค์ที่เขาธุดงค์กันจริงๆนะ เขาจะมีป้ายชื่อ ชื่ออะไร เหมือนป้ายพนักงานน่ะ เจ้าหน้าที่เลย จะมีป้ายชื่อ ออกจากวัดเนี่ยนะ สังกัดวัดอะไรอะไรที่ไหนเขาจะมีป้ายชื่อติด มีสมุดเหลือง เขาจะมีร่ม มีกฎอันอย่างใหญ่เลย มีย่ามด้วยนะครับ มีย่ามเลย มีกฎใหญ่เลยนะ แบกใส่บ่าแบก มีย่าม มีกาน้ำ จำไว้นะนี่คือลักษณะพระธุดงค์ของแท้ แล้วเขาจะเดินเนี่ยนะ เขาจะเดินอย่างเดียว เขาไม่แงะมามองซ้ายมองขวาหรอก นี่ให้สังเกตนะครับ เวลาคุณขับรถไปเนี่ย ลุงให้สังเกตดู พระธุดงค์แท้ พระภิกษุที่ออกธุดงค์ปลีกวิเวก เขาจะออกธุดงค์ตอนออกพรรษา ในพรรษาไม่มีพระที่ไหนมาเดินธุดงค์ ไม่มีครับ ในพรรษาถ้าคุณเห็นพระที่เดินอยู่ริมถนนถือกดอันย่ามอันนึงนะ เขาบอกว่าออกธุดงค์กันนะ <laughs> คุณใจถึงไหม ไม่ใช่พระหรอกครับ อะไรก็ไม่รู้นะ ก็ปล่อยมันไป ช่วงนี้เป็นช่วงที่พระภิกษุสงฆ์จะออกธุดงค์นะ ออกธุดงค์แล้วก็เข้าปริวาส เขาจะรู้ จะรู้กันในหมู่พระนะ พระสงฆ์เนี่ยเขาจะรู้กันว่าเขาจะไปปริวาสวัดไหนป่าไหน เขาจะรู้ เขาจะบอกต่อกันไป ส่วนที่ออกธุดงค์เขาก็จะมีอย่างที่จังหวัดลพบุรี ก็จะมีวัดถ้ำภูตอง วัดเจริญธรรม วงเล็บถ้ำภูตอง ชื่อเก่าเขาคือ คือวัดถ้ำภูตอง เขาจะมีออก แล้วสาขาของวัดถ้ำภูตองเขาก็เยอะนะ เป็น เป็นพระสายธุดงค์เลยนะ ที่วัดอื่นเขาก็มีกันทั้งภาคอีสานเขาก็นิยมออกธุดงค์ สมัยก่อนนี้ลุง เจอท่านเจ้าอาวาสนะ ท่านเจ้าอาวาส พระอธิการเขาเขียนไว้เลยพระอธิการ เจ้าอาวาส เดินอยู่องค์เดียว ลุงมาเจออยู่ตรง อยุธยา ท่านเดินอยู่องค์เดียว แล้วก็ลุงก็เลยจอดรถ จะเอาน้ำไปถวายท่านนะท่านบอกไงรู้ป่ะโยม นิดเดียวพอลิ้นใส่กาให้ท่านนิดเดียว ลงจากรถไปกันหกคนน้ำหกขวด ท่านลองคิดดูเถิดว่าถ้าหลวงพ่อรับน้ำทั้งหกขวดไปเนี่ย ท่านจะเดินยังไงท่านเดินตัวเปล่าเล่าเปลือยมีย่ามใบสกาน้ำอันกดอันท่านสะพายก็หนักแล้วนะ เราก็บอกอ้าวทำไมหลวงพ่อบอกเอาใส่กาให้นิดนึงถือว่าได้บุญแล้วโยม ทุกคนครับถือน้ำลงจากรถมาคนละขวดเปิดน้ำใส่ลิ้นใส่กาให้หลวงพ่อหลวงพ่อบอกนะอย่าเยอะนะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกให้ทำไม พอลิ้นใส่กาให้หลวงพ่อนิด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 นึงเสร็จหลวงพ่อก็ให้ศีลให้พร ก็เลยถามว่าเออพระเดชพระคุณเจ้ามาจากไหนหรือ ที่หน้าอกเขียนเลยพระอธิการ วัดถ้ำเชียงดาว ชื่อด้วยนะมีชื่อด้วยสมัยนู้น ยี่สิบกว่าปีเกือบสามสิบปีท่านบอกว่าท่านจะเดินทางไปจะธุดงค์ไปปัตตานี ท่านจะธุดงค์ไปปัตตานีลุงมาเจอตรงอยุธยา ก็แสดงว่า วัดถ้ำเชียงดาวก็อยู่เชียงใหม่ใช่ไหมเชียงใหม่หรือทางเหนือท่านบอกท่านมาจากทางเหนือ เดินมาองค์เดียวเก่งมาก ตัวดำเลยล่ะ ท่านก็บอกว่าเดี๋ยวท่านจะไปปัตตานีแล้วถ้าโยมว่างโยมมีโอกาสขึ้นไปทางนู้นก็ไป ไปเยี่ยมหาได้ ทุกวันนี้ลุงก็ยังไม่ได้ไปเลย ยังไม่ได้ไปเลย ยี่สิบสามสิบปียี่สิบกว่าปีแล้วนะเกือบ เกือบสามสิบปี สาเหตุที่ท่านไม่ให้ท่านจะไม่ให้เราถวายน้ำให้ท่านนะทั้งขวดเพราะอะไรรู้ไหม คุณนึกดูสิว่าพระธุดงค์ถือกาน้ำอันเดียว สะพาย สะพายย่ามอันหนึ่งในย่ามนั้นจะมีจีวรของ มีเครื่องใช้ของท่านในย่ามก็คือจะมีบาตร ในย่ามนะในย่ามมีบาตรนะมีมีบาตรที่ใส่ข้าวเนี่ยมีบาตรแล้วก็มีเครื่องใช้ไม้สอยเล็กๆน้อยๆของพระอยู่ในบาตร นะ แล้วก็สะพายกฎกฎก็คือร่มที่ท่านจะไปกางกฎไว้นอนอันใหญ่มาก จำไว้เลยนะพระธุดงค์แท้กฎต้องใหญ่ ถ้ากดขนาดร่มกันแดดนะ แล้วไม่มีย่าม ไม่มีการน้ำ ไม่ได้สะพายย่ามพลุงพลัง แล้วเดินอยู่ริมถนน แงะหลังหันโบกรถ มีน้ำโพลาริสขวดหนึ่งยกโบกอยู่นั่น ไม่ใช่ ไอ้พวกนี้ให้มันเดินไปเถอะ ไปโบกก็มันโบกข้างหน้า โบกแล้วปุ๊บ มันบอกว่าจะไป จะไปข้างหน้าเนี่ย จะไปจังหวัดนั้นจังหวัดนี้ พอเราขับไปได้แป๊บเดียวมันลง มันขอลง พูดนู่นนี่นั่นของขอ ขอลงแล้ว แล้วก็เราก็อดไม่ได้ถวายปัจจัยอีกร้อยสองร้อย เดี๋ยวมันจะบอกจะต่อรถไปนู่นไปนี่ เสร็จเรียบร้อยเราขับไปแล้ว เราส่งแล้ว อ่ะ ขอลงตรงนี้เราก็จอดให้ลง <laughs> ไอ้พระโบกรถนะ ไอ้ธุดงค์โบกรถ พอเราไปทำธุระเสร็จ ขากลับเรากลับมาอีก นี่ เจอมันอีกแล้ว เมื่อกี้ขาไปมันก็เดินอยู่ข้างเรา มันก็โบกรถเรา ขากลับรถ มันก็โบกรถกลับอีก เราก็รับอีก จะขึ้นรถได้ <laughs> มองหน้าเลย เฮ้ย เมื่อกี้กู กูรับมึงมานี่ เอาไหนมึงจะไปโน่นเนี่ย โอ้ เล่นก็เจอกับลุงชาติเข้าไป <laughs> เวรกรรมเปล่าก็ไม่รู้เนาะ ไอ้พวกนี้ หากินกับผ้าเหลือง เพราะฉะนั้นลุงก็จะบอกวิธีการ ถ้าเราจะเห็นพระเดินอยู่ริมถนนนะ ว่าเป็นพระธุดงค์ คือถ้าพระธุดงค์เขาจะไม่ขึ้นรถนะ เขาจะเดินอย่างเดียว เดินดุยดุยดุยเลย นมหน้าก้มตาหน้านี่ดำ โอ้โห อย่างกับเราไปขุดดิน เอ้ย ไปขุดมันสำปะหลังหรือตัดอ้อยนะ แบบไม่ได้โพก ไม่ได้ใส่หมวก แล้วคุณคิดดิว่าพระจะใส่หมวกไหม ก็ไม่ใส่ เดิน อย่างมากรองเท้า บางองค์นะไม่ใส่รองเท้านะ เดินเท้าแตกเลย แต่บางองค์ก็มาใหม่ก็เอา เอาสกอร์นะ ใส่สกอร์ เพราะลุงเคยซื้อรองเท้า ถวายท่าน รองเท้าธรรมดาหูหนีบนี่พังหมดนะ รองเท้ายางหูหนีบนี่พังหมดครับ ใครจะซื้อรองเท้าถวายพระธุดงค์ที่ท่านเดินนะ ถ้าท่านใส่ ใส่รองเท้านะ คือเรา เราไม่ว่ากันหรอก คือปกติเขาก็ไม่ใส่อยู่แล้วล่ะ แต่ว่าบางองค์เขาก็ใส่ไม่ไหวอะ เท้าแตกหมด แต่ก็ไม่แน่ แล้วแต่นะ อย่าไปว่า ท่านก็มีจิตที่จะเดินนะ เดินให้มันถึงที่ แต่ว่ามันไม่ไหว มันแตกแยะหมดแล้วนะ คือถ้าพระใหม่อะ พระใหม่นี่ไม่ไหวหรอก แต่ถ้าพระเก่าเนี่ย เรียกว่าท่านยกบาทาท่านขึ้นมานี่ ถ้าเราคันหน้านี่นะ ท่านยกบาทาเสียดหน้าเราไปนี่ อื้อหือ ไม่ ไม่ต้องใช้มือเกาเลย <laughs> อุ๊ย หายคันเลยล่ะ แต่ถ้าพระใหม่นี่เดินกันเย่งเลยละ โอ้โห น่าสงสาร เห็นพระธุดงค์อย่าลืมนะครับ คุณอย่าถวายน้ำไปทั้งถ้วย คุณรินน้ำนิดเดียวนะ นิดเดียวนะ ใส่กาน้ำท่าน เออ รินไปหน่อยนึงใส่กาให้ท่าน เพราะท่านต้องถือไปเรื่อย มันก็หนักอ่ะ ไหนเจ้าย่ามที่ท่านสะพาย กฎที่ท่านแบก แบกกฎนี่หนักนะครับ กฎที่เป็นร่มที่ไว้สำหรับกลางนอนคุมกันแมลงเนี่ย อันนี้คือของแท้นะครับ ถ้าใครเจอนะ เอาเถอะ คุณไม่ต้องไปถวายปัจจัยหรอก แต่ถวายหยูกยาได้ เออ ท่านถวายเลยหยูกยา ถ้าถวายปัจจัยนะ วันนี้เจอท่าน ท่าน พรุ่งนี้มันอาจจะไม่ได้เจอกันได้ นะ ท่านอาจจะโดน โดนเป็นปุ๋ยที่ทุบ โดนอะไร โดนสัตว์ร้ายทำร้ายก็ได้ เพราะว่าสมัยนี้พอเห็นพระมีเงินก็เรียบร้อยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่เจอเห็นพระธุดงค์ไปปักกลดริมป่าชายทุ่งนะ คุณเข้าไปเหอะนะของแท้ แต่ถ้าขายวัตถุมงคลด้วยนะ ของปลอมเลยนะ <laughs> ของปลอม คือพระธุดงค์เขาก็ไปของเขาเรื่อยเนี่ย นี่คือข้อสังเกตนะ ลุงให้สังเกตดู ท่านจะเดินเป็นทีม บางทีเขามาเป็นทีมเวิร์กนะ เป็นทีมเลย เขาเดินมาเป็นทีมนะ เดินเป็นระยะระยะทิ้งห่างกัน แต่ถ้ามาเป็น เป็นฝูงนะ อืม ไม่ใช่เป็นทีมนะ เป็นฝูง จะมาเป็นฝูงแล้วนะ นั่นไม่ใช่แล้ว เดินเป็นฝูงแล้วหันซ้ายหรือกวักโบกรถอยู่เรื่อยเนี่ยนะ มันจะไปไหนกัน <laughs> นะ ไอ้พวกนี้โดนจับสึกนะ โดนจับก็ไม่เข็ดสักทีนะ ไม่เข็ดไอ้พวกนี้ ไม่มีใครเอาจริงไง อืม แต่ลุงก็ไม่ได้ เราไม่ได้ไปแอนตี้เขานะ แต่ว่าให้ ให้ดูว่า ให้สังเกตดูระหว่างพระธุดงค์แท้กับพระธุดงค์ไม่ใช่ของแท้นะ มันต่างกันนะครับ ต่างกันมาก ของแท้นี่เดิน โอ้โห เดินแบบไม่สนใจใครเลยอะนะ ไม่สนใจเลยนะ แล้วเขาเดินนะ เขาจะเดินสวนกับรถนะ ไม่ใช่เดินตามรถนะ เดินตามรถนี่ไม่ได้นะ เขาจะเดินสวนกับรถ เราวิ่งซ้ายเขาพระธุดงค์จะเดินขวา คือจะต้องเดิน เดินสวนคือให้เห็นรถนะ เราวิ่งไปเนี่ย เขาจะเดินสวนกับเราเลย เราขับตรงไปเนี่ย พระธุดงค์จะเดิน จะเดินสวนกับเราเลย แต่ถ้าองค์ไหนที่เดิน เราไปข้างหน้าพระธุดงค์กับไปตามกันนะ มีสิทธิ์มรณะเลยนะ มีสิทธิ์มรณะเลยครับ เพราะว่าบางทีกำลังเดินเดินอยู่เนี่ย มีหมากระโดดขึ้นมาไล่เห่าท่าน แล้วท่าน ท่านกระโดดหลบ รถมาข้างหลังโครมเลย เพราะฉะนั้นพระธุดงค์เนี่ยท่านจะไม่เดิน ไม่เดินตามถนนแนว เขาจะเดินสวนกับเรา เราขับไปเนี่ยเขาจะสวนเลย เราจะเห็นเลย โอ้ นั่นแหละคือความปลอดภัยของเขานะครับ อืม แต่ก็อีกนั่นแหละ <laughs> แล้วแต่ แล้วแต่ความชำนาญของแต่ละองค์ นะครับ เอาใครที่ดวงไม่ดีก็ไปอยู่วัดถือศีลปฏิบัติ ในช่วงนี้นะกุมภาพันธ์เนี่ย เพราะมันยังต้นปีอยู่ ยังต้นปีอยู่ ไปถือศีลปฏิบัติ รักษาศีลห้าศีลแปดก็แล้วแต่เลือกเอา นะครับ เลือกเอา เลือกวัดที่เขาปฏิบัติ ลุงก็ไปปฏิบัติอยู่ประจำก็นู่นละที่ลพบุรี วัดเจริญธรรมถ้ำภูตอง ก็ลองดูครับ ลองเสิร์ชดูในอินเทอร์เน็ต แล้วลองไปดูกันครับ วัดนี้ปฏิบัติอย่างเดียว คุณจะนุ่งกางเกง คุณจะใส่เสื้อยีนกางเกง สีแดงสีเขียวสีเรื่องเรื่องของคุณครับ ที่นี่เขาไม่ว่า นะครับนะ ใครดวงไม่ดีก็ลองไปดูนะ เสริมดวงชะตาตัวเองปฏิบัติธรรม นะครับนะ ลองดูครับ พบคุยกันยามบ่ายแค่นี้เล็กๆน้อยๆ โชคดีครับ ทุกคนครับ